ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้วนะผมนะ นี่เราก็มาอยู่กับเกม Caishen Wins แปะนอนนั่นเองนะครับผม เรามาทุน300 บาทนะท่านผู้ชมเราจะมาซื้อฟีเจอร์กันไป ไม่พูดมากฮะ นี่ก็จะเป็นสูตรจากทาง ผมเองนะก็คือ ครั้งแรกเราก็ต้องซื้อ bet น้อยๆก่อน คติประจำใจครับไม่ตันไม่เล่นนะ <laughs> ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ได้ถ้าได้แบบถ้าผู้ชมแบบชอบคูณแบบไหนก็เอาเถอะแต่สำหรับผมเนี่ย ไม่ตันไม่เล่นนะ เดี๋ยวนี้มันจะตันสักกี่รอบ รอบแรกจะตันเลยหรือเปล่า แต่ตัวคูณมาดีว่ะคูณ14แล้ว ผมว่าตัวคูณน่าจะตันเอ้ยเด็กดีมากเลยค่ะ ไปฮะ ยังรอดไปอยู่ ครั้งสุดท้าย อย่าเล่นกูนะ สวย ตัวคูณรอดนะ เดี๋ยวรอบหมุน ปกติเนี้ยถ้าตัวคูณรอดนี่รอบหมุนจะไม่ค่อยรอดนะท่านผู้ชม รอบหมุนนี่หมุนยากนะ เอ้ยสวย ไปฮะ สวยมาก ลุ้นจนเยี่ยวคือแทบราดนะบางที <laughs> ไป เอ้ย ดีมากดีมาก รอบสุดท้ายแล้ว ต้องรอดแล้วแหละต้องรอดแล้วสวย ไปฮะโอ้ยซื้อเบ็ดแรกกูก็หมุนตันเลยว่ะ ขอแค่จ่ายครับทุกอย่างคือกำไรแล้วตอนเนี้ย <laughs> กำไรคือการเล่นนะ แล้วถ้าคูณตันนี่ถือว่าเราคุ้มแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ขอทุนคืนก่อน คิวโอ้ยแถวสามไม่มี เฮ้ย แหงรอยาวๆเลยว่ะ จิบหายแล้วกู โอ้โห โอ้โห เกือบไม่จ่าย มาดิรางวัลก้อนโต30 บาท ตัวนี้ขอแค่จ่ายนะท่านผู้ชมตัวนี้คือแบบ คูณเรามาแบบ สุดยอดละ ก็แค่จ่ายอะพอแปะ มานอนให้สักบาทนี่ไปเร็ว นอนให้สักครั้งเร็วแปะเร็ว ไหลดีมาก ก็ยังเป็นรางวัลก้อนโตอยู่นะท่านผู้ชม ขอแค่จ่ายอะตอนนี้จ่ายมาเลยจ่ายมา ตระกูลเราพร้อมแล้ว เหลือ6 รอบแล้วตอนนี้ โอ้ยัง ไม่เห็นดอกใหญ่ๆสักดอกเลย อันนี้ทุกอย่างคือกำไรแล้วตอนนี้คือกำไรแล้ว ตอนนี้โอ้สวย ทั้ง20หมุนคูณ20เนี่ยกำไรต้องมา4 รอบหมุนนี่คือกำไรทั้งหมด ขอแค่จ่าย โอ้โหจ่ายอย่างน้อยเฮีย จ่าย2 บาทที่เอาคูณ20ได้ไปได้ เอ้ย ได้กำไรเท่าไหร่เนี่ย80 บาท เจ็ดคก เดี๋ยวผมขอซื้อ เบ็ดที่เบ็ด2 บาทเลยไป ดูแล้วมันจะตันหรือเปล่า อันนี้มันจะตันเหมือนรอบเมื่อกี้ป่ะเมื่อกี้กำไรได้แค่80 บาทเองว่ะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นกำไรท่านผู้ชมถึงจะน้อยคือกำไรเอ้ย เดี๋ยวรอดไปรอดไป น่าจะตันนะ สวย ถ้าตันอีกนี่เวอร์เลยนะท่านผู้ชม อ้าวมีสิทธิ์ลุ้นนะตัวคูณอะ ตัวคูณมีสิทธิ์ลุ้นนะ ตัวคูณลุ้นได้วะเฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าว มีลุ้นแบบนี้มีลุ้นมีลุ้น ลำหมุนยังผ่านได้ สวย โอ้ยอาหารอะไรเนี่ยโอ้โหเยอะตกดำเลยกู ขวาไปท่านผู้ชม โอ้ยอะไรขึ้นมาวะเมื่อกี้โอ้ยตกดำเลยกู ไปไปไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จะตันอยู่แล้วโอ้โห ชิบหาย พื้นที่เครื่องจะเต็ม เย็ดโคก <laughs> เฮ้ยแก้มือแก้มือต้องตันละวะต้องตันละวะ โอ้ยกำไรกูไปเลย อันนี้คือเราขาดทุนนะท่านผู้ชม ขาดทุนแล้ว ไม่น่าเลย เอ้ย มีสิทธิ์ลุ้นตันอีกเหมือนเช่นเคยฮะตัวคูณ ผมบอกแล้วเห็นไหมตัวคูณนี่มันตันง่ายนะแต่ถ้ารอบหมุนนี่มันตันยากมากเมื่อกี้ก็ ลงดำไปแล้ว เอ้ยเบรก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  เอ้ยสวย เออ ที่14แล้ว เออ ยังได้อยู่ เออยังได้อยู่ เฮ้ยเชี่ยเอ้ย เยี่ยแทบลาดเนี่ย เออตันไปอีกหนึ่งครั้งนะท่านผู้ชมโอ้โหแม่งตันซ้อนๆเลยว่ะ เอาดิเอาดิ รอบนี้ต้องกำไรเห็นแล้ว เจ็ดคกเปิดมา3รอบหมุนยังไม่จ่ายกูสักรอบเลยไอ้เหี้ย4รอบ รอบ5ว่าไง รอบ5ยังมาอยู่ สวยฮะรางวัลก้อนโตเข้าไป 52 บาท นี่ขอแค่จ่ายขอแค่จ่ายแปะเอ้ยนอนสักหน่อยหน่อยหน่อยแปะเอ้ย นอนให้หน่อยได้ไหม เอ้ยคิวมาดอกนี้สวยดิหมดแผงไปดิ เอ้ยอุ้ยไหลไหลไหล อุ้ยยังไหลอยู่โอ้โห อ้าวยังได้อยู่ เอ้ยเคยังมาคิวได้ไหม ขาดคิวแค่ตัวเดียวข้างหน้า แต่ก็โป๊เดฟไปดีครับซุปโอ้โหรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์200เย็ดคก กลับมาเป็นกำไรแล้วตอนเนี้ย นึกว่าจะไม่รอดซะละ ขอแค่จ่ายตอนนี้คือกำไรหมดแล้ว11รอบเนี่ย จ่ายมาไอ้หนุ่ม รางวัลก้อนโตเข้าไปอีกครับผม52 บาท ไปฮะนี่ขอให้จ่ายอย่างเดียว จะเล็กจะน้อยคือกำไรทั้งหมด10โอ้ย ได้ใช้ไหมเนี่ยโอ้โหไหวไม่ได้ใช้อีกแล้ว อีก6รอบ ไม่จ่ายเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจ่ายหน่อยเฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นพ่อหนุ่มโอ้โห6รอบสุดท้ายไม่ให้กูสักรอบเลยเหรอ มาให้อยู่ตัวเจตัวเดียวโอ้โหเย็ดโคกได้4 บาท ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้กำไรอะ กำไรมา276 เดี๋ยวผมขออีกสักรอบได้ไหมท่านผู้ชม ผมแนะนำไม่พอนะนี่คือกำไรทั้ง200แล้ว เดี๋ยวหมุนเอาเลิกเอาใช้ก่อน อ่ะผมขออีกสักรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ผมแนะนำให้พอนะท่านผู้ชมนี่คือกำไรละ แต่สำหรับผมละ มันยังติดขัดอยู่ไป อีกสักรอบซิเนี่ยใช้เศษเนี่ย ไอ้50 บาทเนี่ยไป นั่นก็คือรอบนี้จะได้เล็กน้อยก็คือผมพอเลยนะ คือไม่ไปต่อละก็คือว่ากำไรก็เห็นนะ อยากมาดูอีกสักครั้งหนึ่งว่ามันจะตันอีกไหมถ้าตัน3 รอบนี่แม่งอย่างเวอร์อะ อย่างเอานะ เปิดแรกผ่านไปได้ดีฮะ เปิดที่2ก็ยังได้อยู่ เปิดที่3ก็ต้องได้สิวะ เปิดที่4ก็ต้องเหมือนกันปะวะ เปิดที่5แล้วว่าไง อย่างนั้นดิครับเปิดที่6ล่ะ ต้องรอดแล้วตัวคูณอ่ะตัวคูณรอดแน่นอน นี่เราก็ไปลุ้นที่รอบหมุนกันนะท่านผู้ชม ปวดหัวมากเลยเนี่ยกับเจอไอ้รอบหมุนเนี่ยเอ้ยเกือบแล้ว ไปเล่นกูเด้อรอบหมุนเอ้ย ให้รอดเถอะให้รอดเถอะ นั่นแหละ สีดำมันอันเล็กๆนิดเดียวเองไม่ต้องไปตกมันหรอกตกเขียวๆเนี่ยเยอะๆเนี่ย สรรหาแต่ตกอันที่มันเล็กๆกับมึงอ่ะอย่างนั้นแหละ เบรกดิ อู้นั่นน่าจะรอดอยู่ท่านผู้ชม น่าจะรอดอยู่ ตัน3 รอบไปดิ เฮ้ย เวอร์จัดเวอร์จัดแบบเนี้ย เช็ดคก มาแบบเหนือเหนือฮะวันนี้เอ้ย วันนี้เอ้ย วายมาได้ใช้ครับรอบนี้10เต็มไปดิโอ้โห อุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ดอกเดียวเป็นไงล่ะครับรางวัลซุปเปอร์ก้อนโต ระวังก้อนโตระดับซุปเปอร์เมียงเอ้ยพูดสลับกันแล้วกูเนี่ย คือกำไรเห็นแล้วตอนเนี้ย15หมุนเนี่ย เคโอเคมาว่ะเคด้วยไม่มา กำไรเห็นกำไรเห็นอุ้ยอุ้ย ลุ้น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 อีกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวโอ้โหสัตว์เอ้ย ไม่เป็นไร ปล่อยมันผ่านไป <laughs> ยังไงก็ เป็น สเต็ปของมันอยู่แล้วของแปะเนี่ย นี่มันยังจ่ายอยู่ ขาดตัวเดียวเจ ขอให้จ่ายเว้ยโอ้โห โอ้สวย 7 รอบเนี่ยขอกำไรหนักๆสักรอบได้ไหม แปะเอ้ยไม่ง่วงอ่ะแปะ โอ้ยแปะไม่ง่วงเลยว่ะ อะไรกันครับนี่ แปะหายไปเลยอ่ะ อันนี้ไม่เจอแปะสักรอบเลยเนี่ย3 รอบเนี่ยตันๆ3 รอบเนี่ยไม่เจอแปะเลย ตอนนี้ก็ได้อยู่ แต่ไม่มาเลยว่ะเฮ้ย เอาสุดท้ายแล้วโอ้โหไม่จ่ายซะด้วยแต่ไม่เป็นไร โอ้ยอย่างน้อยก็ได้กำไรนะกับรอบนี้ ใครไม่พอก็ไปเล่นเองนะครับผมนะ <laughs> แล้วแนะนำให้พอท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอตัดเศษก่อน ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ